ดีครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งสปป.ลาวทุกๆคนนะครับมาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์มาเจอกันวันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับที่ เพจนะครับ อ.กรพลังเลขนำโชคนะครับมาพบมาเจอกันวันนี้ มีแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับนะจะได้ ดูนะครับนะสำหรับหวยชุดเต็มนะครับหวยใบฟ้าพารวย นะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วนะครับรบกวนแจ้งผลการรับชมรับฟังให้ทราบ หน่อยนะครับภาพชัดเสียงชัด ช่วยพิมพ์หนึ่งนะครับภาพเบลอเสียงขาดหายพิมพ์ศูนย์นะครับ วันนี้มา ประมาณ เที่ยงกว่านะครับติดธุระอยู่นะครับมาคนแรกก็อ่ะสวัสดีครับคุณแมนนะครับถ่ายอยู่ครับ คุณกัลยานะครับ คุณเรียงสมคุณทองคุณทองคุณกฤชกรนะครับคุณอรไทยอยู่กทมคุณทอง ฝนตกทั้งคืนจากเอา ท่านเมื่อปอฝนนะ สรุปแล้ว นะครับคงไม่มีใครไม่ชัดเจนเนาะ น่าจะหมดหน้าฝนแล้วมั้งเนาะทุกคนนะ นะครับ <coughs> อ้าว คราวที่แล้วเนาะเท้าความนิดหนึ่งนะ รถ มาส่งซีแพ็คอยู่นะครับเพิ่งเพิ่งจะเสร็จครับพักทานข้าวก็ พักเที่ยงก็รีบมาไลฟ์ให้นะครับอ่ะ ไม่มีคนเอานี้บ่ายเนาะเอาทุกคนพิมพ์เอาเด้อจะบอกทาง ปากทางวาจานี้แหละ นะเพราะว่าลงเพิ่งลงในห้อง แนวทางให้ นะครับลงในห้องไลน์นะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อที่ร่วม บุญกับอาจารย์นะครับใน งานสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนนะครับ ในการกฐินที่จะถึงนี้นะครับวันที่ ที่เจ็ดที่แปดนะครับนะที่บ้านอาจารย์เองนะครับ ที่เจ็ดที่แปด นะครับที่วัดแจ้งหนองว่านะครับบ้านหนองว่าตำบลแชนอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับอันนี้คือ งานแรกและก็งานต่อไปนะเพื่อสมทบสร้างศาลาก็จะเป็นผ้าป่าสามัคคีนะครับในช่วงปีใหม่ ก็จะได้รวบรวมทุนระหว่าง กฐินและผ้าป่านะครับมันเพียงพอต่อ ศาลาไหม นะครับเหลือขาดเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวนั้นจะสรุปอีกทีเดี๋ยวอาจารย์จะไปสมทบ ในส่วนไม่เกี่ยวกับสองงานนี้นะครับแต่ในสองงานนี้ก็จะเอาไปสมทบอยู่นะครับก็คือกฐิน เป็นกฐินของหมู่บ้านในส่วนหนึ่งในส่วนของพระป่าที่คืออาจารย์ก็ใช้ส่วนตัวไปประมาณ ห้าหมื่น ก็คือเสาเอกไปแล้วนะครับแต่จะไปสมทบอีกเป็นก้อนหนึ่งนะนะครับเพราะนั้นก็ขอบคุณที่ร่วมทำบุญนะครับโดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ นะครับ เค เอส เอส พัทจาก บริษัทของอาจารย์เองนะครับก็สมทบเพื่อ เอามาสร้าง ศาลาทำบุญร่วมกันนี่แหละนะครับ ก็ขอบคุณ และก็อีกส่วนหนึ่งก็สมาชิกในห้องแนวทาง นะครับที่ถูกหวยรวยเบอร์ว่าจะตั้งแต่รัฐบาลมาหวยหุ้นรายวันก็ หยอดกระปุกบุญทุกวันนะครับคนละ เก้าเก้าร้อยเก้าเก้าตามกำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาทก็ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับส่วน นะ คนที่สั่งซื้อก็ อาจารย์ก็ เข้าไปดูในในเพจของอาจารย์นะครับเพจบริษัท ครีมกันแดดเซรั่มและ ชื่อเพจเนาะ นะครับไปติดตามหรือบางทีบางครั้งอาจจะไปไลฟ์ในในเพจนี้ก็ได้เด้อพี่น้องนะในชุดโค้งสุดท้าย นะใครใครพอจะจะรู้บ้าง นะครับอาจารย์เคยบอกให้ไปติดตามไว้อยู่ นะครับอะไรก็สามารถเข้าไปใน inbox เพจหรือลิงก์มันจะมีลิงก์ให้อยู่ นะหรือถ้าไม่อยากคลิกลิงก์ก็ add ไลน์ตัวนี้เด้อนะ อยู่หน้าอกนี้ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแรงก็คือเป็น พวกหน้าดำนะพวกเป็นกระ เป็นฝ้านะคือเซ็ตแก้ฝ้านะครับเป็น โปรพิเศษเนี่ยคุณได้อยู่ในห้องโอ้ยตามไม่ถึง นะไม่ต้องไปตามอะไรเล่นแค่สองหน่อย ปกติไม่มาก็ไปอัดนะประมาณนั้น เล่นทบเนี่ยนะ ตัวที่เน้นนะครับสองหางนั้นนะ สองแปดแปดสองสองเจ็ดเจ็ดสองแค่นั้น นะจะลืมบนล่างบางคนก็โอ้ยซื้อแต่บนไม่ซื้อล่างบางคนก็ซื้อแต่ล่างไม่ซื้อบนถ้าเรารูดเนี่ยมันไม่ต้องบอกนะเพราะว่ามันจะ บนล่างจะมาหลักหน่วยหลักสิบ ไม่ว่าบนมาล่างจะได้บทนะครับอ่ะวิธี ประมาณนี้ <coughs> ไปไว้พี่น้องอ่ะต่อไปมาพูดถึงรัฐบาลอ่ะ เดี๋ยวเท้านิดนึงอืม น่าจะเห็นในในโลกโซเชียลบางบางบางแห่งแล้วเนาะเพราะว่าในกลุ่ม กลุ่มเฟซกลุ่มอะไรต่างๆอาจารย์ก็ปล่อยไปแล้วในส่วนหวยใบฟ้าอ่ะถ้าวันนี้หนึ่งอาจารย์ให้เลขวิ่งอะไรนะครับของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะ ใครผู้ติดตามใครเป็น เอฟ ซี เดี๋ยวก็จะได้ ว่าตัวไหนคือบนตัวไหนคือล่างเอา นะใครใครรู้นะครับอ่ะงวดที่แล้วอาจารย์ให้เด่นไปที่สองและสามใช่ไหมเอ่ยวันที่สิบหก ตุลานะครับอาจารย์ไลฟ์สดก็จะบอกอยู่นะบนนะครับคือสองนะสองก็คือจะให้แค่สามหางก็คือสอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด นะครับบางคนก็จะเล่นแต่เลขสามตัว อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับ ชุดเต็ม นะอาจารย์ก็ให้สอง ห้า สอง หก นะครับเดี๋ยวจะได้เท้าความฟังจากปากผู้คำนวณ ว่า หกคือบน นะครับ ล่างคือศูนย์ หกคือบนล่างคือศูนย์ฟังได้หละ เห็นไหมอาจารย์เอาขึ้นก่อน สังเกตเลขชุดสามตัวก็มีหกทั้งนั้น นะครับก็มีหก ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด นะครับส่วนศูนย์ กับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด นะครับ ทันไหม นะครับ เล่นทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันจะเป็นหลักละสามหาง บน หกมีหกอยู่สามหาง ล่างศูนย์ก็มีศูนย์อยู่สามหางก็เป็นไปได้อาจารย์ก็จับมัดกัน เพราะว่าหลักหน่วยไม่ว่าหลักหน่วยของบนหรือหลักหน่วยของล่าง มันชนที่ศูนย์และหนึ่งฟังเด้อกันหูถ้าใครรู้ขนาดนี้ใครอยู่ในห้อง แนวทางออกรพลังเลขห้องลายสองห้อง มันจะมีชุดรวยที่อาจารย์ให้ก่อน ชุดใบฟ้าน่าจะรู้นะครับเป็นตัวไหน อาจารย์ให้หางเดียว ชุดสามตัว นะครับ นั่นแหละเป๊ะเล่นในตัวนั้นเลยตัวเจาะอาจารย์ก็แยกมาให้ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ไลฟ์สด โค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะมาให้ชุดรวย นะครับอาจารย์จะใส่ไม่ได้เอาใบฟ้าเนี่ยพี่น้องอาจารย์จะเป็น ชุดรวย หางเดียวไปเลย นะน่าจะเห็นเนาะ นะอยู่ตรงนี้หมดนะพี่น้อง ลอตเตอรี่นี่ <laughs> เดี๋ยวให้ดูเป็นบางส่วน แล้วบนล่างล่างบนอยู่นี่หมดเลย อากลากเนี่ย เพราะฉะนั้นอาจารย์เล่น มักเดี๋ยวจะไปบอกความมักความชอบ ในโค้งสุดท้ายนะเพราะฉะนั้นทุกคนหนักในคนอยู่ห้องแนวทางของอาจารย์ก็ ไปจัดชุดรวยเด้อ นะครับตามนั้นเลยพี่น้อง ตามนั้นเลย นะเล่นทุกตัว เพราะหางเดียวอาจารย์ก็จะวินเหมือนเลขเลข เลขอ่า <coughs> เลขหุ้นนั่นแหละใครอยู่ห้องแนวทางของอาจารย์น่าจะรู้ว่าอาจารย์ให้หางเดียวของไอ้หวยหุ้นนะที่มันมากันอย่างนั้นนะ นะครับก็ประมาณนั้นเพราะนั้นใครที่ร่วมทำบุญกับอาจารย์โดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของ เค เอส เอส พัทเนี่ย นะครับโดยการคลิกซื้อที่ ไลน์ขั้นด้านหน้า ก็จะเห็นหมดนะครับนะ ก็จะเห็นเพราะว่าจะลงให้ในโน้ตเข้าดูในโน้ตนะครับแล้วก็มี อะไรต่างๆก็อ่านนะครับก็เอาไปศึกษา นะครับมี ข้อมูล การทำบุญนะการตัดกรรมขอขมากรรมการขอโชคขอลาภอะไรต่างๆก็ดูในในสองห้องนี้นะครับเพราะนั้นก็ประมาณนี้ นะอาจารย์ก็ไม่ได้จะไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวก็จะ จบสิ้นสุดการไลฟ์ประมาณนี้นะครับก็ ค่อยว่ากันใหม่ใน วันศุกร์นะครับ วันศุกร์หรือวันจันทร์นะครับในเพจลองดูนะทุกคนนะให้ติดตามเพจที่อาจารย์ให้เมื่อกี้คือเพจบริษัทอาจจะไปไลฟ์ตรงนั้นเด้อ นะครับอ่ะ อาจจะไปไลฟ์ไปตรงนั้นอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนโชคดีเด้อวันนี้ผมจะ ไปธุระนะครับมาเร็วไปเร็วใครมาไม่ทันก็แชร์ไปหน้า เฟซตัวเองนะครับไปย้อนดูทีหลังนะครับประมาณนี้นะครับก็ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนโชคดีวันนี้ครับ